สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่กำลังเล็งหารถเก๋งเอาไว้ใช้งานทุกท่านนะคะ แน่นอนคลิปนี้ขออนุญาตพาชมคันที่ผ่อนเบาๆแล้วกันเนาะ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ หรือว่าท่านไหนที่อยากได้รถคุณภาพดีๆ รถบ้านมือเดียวไม่หลักหมื่นนะคะ ไม่สามหมื่นไม่สี่หมื่นก็มีให้ได้เลือกเยอะแยะเลยนะคะโซนนี้ เดี๋ยวทรายพาไปชมนะคะ บอกราคาบอกเลขไมล์บอกปีรถนะคะ บอกอัตราค่าผ่อน คันไหนเราผ่อนไหวไม่ไหวนะคะ บางคันอาจจะเป็นสีนี้ไม่ประมาณนี้ราคาประมาณนี้ที่เราผ่อนไหวอาจจะตรงใจกันนะคะ เดี๋ยวทรายฝากรับชมคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะทรายฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวรถคันต่อไป และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่เป็นเนื้อคู่ของคุณคันต่อไปด้วย บางทีรุ่นนี้สีนี้เลขไมล์ประมาณนี้ผ่อนประมาณนี้มีแบบนี้แค่คันเดียวเท่านั้น เราจะได้ไม่พลาดกัน ไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีออสมือสองสายเพชรยนต์นะคะ กับสายที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โซน B นะคะ เป็นโซนที่ตั้งขายรถพร้อมใช้ รถสวยนะคะ ปรับสภาพมาแล้วเรียบร้อย คือปรับสภาพในที่นี้ไม่ได้แปลว่าทำสีเคาะตัดแต่งตัวถังใดๆนะ ก็คือล้างทำความสะอาดปัดฝุ่นนะคะ ให้มันพร้อมใช้พร้อมขับ ทำสปาเบาะต่างๆนะคะ ให้รถมันสวยพร้อมใช้นะคะ ดูแลคือรถกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นรถที่แบบว่าพร้อมใช้พร้อมพร้อมส่งลูกค้าเลยดีกว่า อ่ะ แบบนี้ดีกว่านะคะ ท่านไหนที่กำลังหารถเอาไว้ใช้งานอยู่มาดูโซนนี้ถูกใจกันทุกท่านเลย เลือกกันไม่ถูกเลยนะคะ จะเอาคันไหนดีราคาดีๆทั้งนั้น เดี๋ยวทรายพาชมเลย วันนี้มียาริสครอสด้วยนะคะ นี่คันนี้เลย ขออนุญาตพาชมก่อนเลยนะ หายากมาก หนึ่งเดียวในเพชรยนต์นะคะ มีน้อยมากในตลาดตอนนี้หาไม่มีขอรับประกันเลยนะคะ และเลขไมล์น้อยขนาดนี้ทรายบอกเลยที่นี่เป็นยาริสครอสที่ไมล์น้อยที่สุดแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะอ่าเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ เลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้น ยาริสครอสมันต่างกับโตโยต้ายาริสธรรมดายังไงนะคะ หนูนะนู่นนะนะคะ มันต่างกันยังไงนะคะอ่าแน่นอนเลยยาริสครอสนะคะอ่าซุ้มล้อนะคะของตกแต่งต่างๆ ในส่วนของฟังก์ชัน ออปชันต่างๆเนี่ยคือเหมือนกันนะคะ แต่เป็นยาริสที่ยกสูงขึ้นมาสักประมาณสามเซนติเมตรได้นะคะ จะยกสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็ติดซุ้มล้อต่างๆ บอดี้ขาวหลังคาดำ คุณไม่ต้องไปถึง Fortuner โฉม ที อาร์ ดี แล้วไม่ต้องไปถึง Fortuner Legender นะคะ มาจัด Yaris Cross คันนี้ได้เลย ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์คันนี้อยู่ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ พัน เอ่อ เจ็ดพัน สัก เจ็ดพันแปดร้อย แปดพัน ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะได้มาจากบัสนะคะ บัสก็คือเป็นรถที่ประมาณว่าผ่อนไม่ไหวแล้วก็มาส่งต่ออะไรประมาณนี้เนาะ คันนี้ไม่เพียงแค่ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้น รถมีที่มาที่ไปตรวจสอบได้แน่นอนนะคะ มีเล่มอุปกรณ์ต่างๆ มีไปให้ครบเดี๋ยวเราเปิดช่วงท้ายกันหน่อยอ่ะ คันนี้กล้องทงกล้องถอยนะคะ เซ็นเซอร์มีไหมเซ็นเซอร์ไม่มีนะคะ มีกล้องถอยอย่างเดียวนะ โอเค เปิดมาอุปกรณ์เราได้อะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ ที่เติมลมฉุกเฉินนะคะ ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ ท้ายดงท้ายเดิมแน่นอน เช็คให้แล้วนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ไม่เคยมีการขันไขมานะ เม็ดอาร์คมๆ กลมๆ สวยๆ เลยนะคะสำหรับคันนี้ กล้องถอย กล้องหน้าก็มีติดไปให้นะ คันนี้มีไหมเดี๋ยวดูก่อน ขออนุญาตนะคะ คืออุปกรณ์ใดๆต่างๆเนี่ยกล้องถอยกล้องหน้าคันนี้ไม่มีนะคะ มีแต่กล้องถอย แต่คืออุปกรณ์ใดๆต่างๆ คือเราไม่ได้แกะออกเก็บไว้ให้ขายเพิ่มให้ลูกค้าเลย คันไหนที่มาแบบไหนเราส่งต่อให้แบบนั้นนะคะ ท่านไหนสนใจคันนี้นะ ซื้อสด สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ทะเบียน สามสี่หนึ่งหก ยาริสคอร์ส ไมล์ ห้าหมื่นหกพัน กิโลนะคะ คอร์สแท้คอร์สเดิมแน่นอน ไม่ใช่ยาริสธรรมดาแล้วเอาไปยกขึ้น ไม่ใช่ยาริสธรรมดาแล้วเอาไปตกแต่งหลังคาให้มันเป็นสีดำแบบนี้ไม่ใช่แน่นอนนะคะนำรถคันนี้ไปแล้วสามารถนำไปเช็คประวัติที่ศูนย์ได้เลยนะ โอเคนะคะสำหรับท่านไหนชอบนะคะรถที่มีที่มาที่ไปแบบนี้นะคะ รถมี warranty หลังการขายด้วยนะคะ มีปัญหาเรื่องระบบไฟฟ้าช่วงลงช่วงล่างเครื่องเกียร์นะคะ แล้วก็เครื่องยนต์สามารถเข้ามาที่ร้านได้เลย สนใจนะคะ สั่งซื้อติดต่อมาหาทรายได้เลย ศูนย์เก้าศูนย์ สนใจติดต่อมาหาทรายได้เลยนะ ศูนย์เก้าหกแปดสองห้าหกหกสี่เจ็ด นะคะอ่ะมาที่คันถัดไปนะคะ ยาริสคอร์สไปแล้วเรียบร้อยสวยมากนะ มาที่แจ๊สกันบ้างนะคะ หนึ่งจุดห้า บ้าพลังน่าจะถูกใจกับวัยรุ่นไม่น้อยเลยสำหรับคันนี้นะคะ ห้าศูนย์หนึ่งเจ็ด คันนี้ไมล์น้อยเช่นเดียวกัน ไมล์ต่ำแสนนะ ไมล์ เก้าหมื่นหกพันหกร้อย กิโลเท่านั้นเองนะคะ เป็น Honda Jazz เครื่อง หนึ่งจุดห้า V Plus นะคะ ยังไม่ท็อปสุดแต่ก็ไม่ใช่ตัว low เลยซะทีเดียวนะคะ ไฟหรี่ด้านล่างมีไปให้นะคะ ไฟอ่าฮาโลเจนนะคะ สภาพสวยงามสวยเงา โครงหลักรถโครงเดิมแน่นอนรับประกันนะคะ สีเดิมแท้ ภายในไม่ใช่เบาะผ้านะจ๊ะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะพี่ๆ ภายในเป็นเบาะหนังนะ แล้วก็คันนี้นะคะ ได้เป็นกุญแจ Smart Keyless แล้วก็ได้ใช้งานเป็นปุ่ม Engine Start ด้วยนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวจอวิทยุเนี่ยเป็นแบบ touchscreen แล้วเรียบร้อย เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แอร์แบ็กมีทั้งหมด สอง ใบขวา หนึ่ง ซ้าย หนึ่ง นะคะ แน่นอนเรารู้กันดีอยู่แล้วนะคะ จี เค นะ ซื้อไปราคาไม่ตกแน่นอน ขอรับประกันนะคะ คันนี้ราคา สี่แสนห หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะคะ ผ่อน เจ็ดพัน เจ็ดพันหนึ่งร้อย ได้แจ๊ส จี เค สีขาวสวยๆ ออร่าแบบนี้เอาไปใช้เลยนะคะ คันนี้เป็นรถปีอะไรขออนุญาตเนี่ยขออนุญาตไปดูสคบแป๊บหนึ่งนะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ไมล์ เก้าหมื่นหกพัน กิโลนะ สนใจคันนี้ติดต่อมาหาทรายได้เลย ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด นะคะอ่ะมาที่คันถัดมานะคะ สามแสน ต้น สี่หกสองศูนย์ นะคะ มาที่ Vios เจ้าของช่องของเราบ้างสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า อี นะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท มาแล้วนะ ห้าพัน กว่าบาท ขอรายได้สักประมาณ หมื่นสามพัน หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน หมื่นห้าพัน เนี่ยออกคันนี้คนเดียวจบๆเลยนะคะ ดูสภาพ พี่ๆสวยน่าใช้มากนะ ไฟหน้าเนี่ยคือไม่ได้มีการเหลืองนะคะ แล้วก็ไม่เคยมีการขัดมาด้วย รถหน่วยงานแท้เดิมแน่นอนนะคะ ไฟตัดหมอกก็มีไปให้ได้ใช้ หน้ากระจงหน้ากระจังต่างๆนะคะ สีฝากระโปรงไม่มีลอกล่อนหลุดลุ่ยใดๆนะคะ สีงามเลยสวยๆจากศูนย์แบบนี้เลย คือข้อดีที่ได้รถสีสวยจากศูนย์เนี่ยเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะ คือพี่เอาไปใช้งานเนี่ยพี่ไม่ต้องกังวลเลยใช้งานไปปีสองปี สีจะหลุดสีจะด้านไหมนะคะ เพราะว่าเวลาเขาเอารถไปทำสีเนี่ย คือมันไม่ได้มาตรฐานเหมือนศูนย์ทำอยู่แล้วนะพี่ๆนะ คือพี่เอารถที่ได้ที่เป็นเน้นงานเดิมๆออกไปดีกว่านะคะ เพราะว่าอะไหล่ศูนย์เนี่ยคือได้มาตรฐานที่สุดอยู่แล้วและและที่สำคัญนะคะ คือเราจะไม่ได้รับรถที่ตกแต่งมาเพิ่มรถที่แต่งซิ่งมาหรือว่ารถที่แบบว่าไม่ได้มาตรฐานอะไรแบบนี้เรื่องมาตรฐานศูนย์เนี่ยคือก็เป็นเรื่องสำคัญในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ไม่ใช่ว่าเต็นท์เราจะไม่ได้อยากรับนะ คือเอาจริงๆเวลามาตี turn นั่นนี่นู่นอะใจเราก็อยากรับทุกคันแหละ แต่ว่าพอรับมาแล้วเนี่ยไฟแนนซ์เขาจะเอาไปประเมินต่อนะคะ ถ้าคันนี้สภาพมันไม่ได้มันจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะคะไฟแนนซ์เขาก็จะไม่รับเช่นเดียวกัน ซึ่งเราก็ต้องคัดมาอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าคัดมาแล้วถ้ามันค้างเติ่งอยู่ที่บริษัทมันก็คงไม่ดีเนาะก็คืออยากจะให้พี่ๆได้ใช้งานรถดีๆด้วย แล้วก็อยากจะให้ไฟแนนซ์เนี่ยอนุมัติผ่านทุกเคสด้วยนะคะ ซึ่งตัวรถก็มีผลในการอนุมัติเช่นเดียวกันนะคะ ประมาณนี้นะโอเคมาในคันถัดไปนะคะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานเช่นเดียวกันตัว E อีกแล้ว ราคาดีราคาโดนมาก คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ขออนุญาตดูสคบสักครู่นะคะ แต่คันนี้ติดจองแล้วเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ไม่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลนะคะ หนึ่งจุดห้า อี คันนี้ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดไปหมื่นนึงสำหรับคันนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรตัว หนึ่งจุดห้า อี ราคาดีๆมีเยอะมาก ถ้าไหนสนใจนะคะ Toyota Vios แน่นอนเครื่องอึดถึกทนเอาไปใช้งานยาวๆ service ง่ายๆ service ไม่แพง รถไม่จุกจิกนะคะติดต่อใส่มาได้เลย ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด นะคะอ่ะเดี๋ยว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 คันนี้สวยมากนะคะ คันนี้ แปดหกห้าเก้า นะคะ เซนทรงเซนเซอร์กล้องถอยก็มีไปให้ได้ใช้ คันนี้ตัวมิดแน่นอนนะคะ ขออนุญาตเปิดภายในดูก่อนนะคะอ่ะ สำหรับภายในแบบนี้นะคะสี rose gold นะคะ ได้เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า มิตรนะคะ รถปี สองพันสิบ เท่าไหร่ หนึ่งจุดห้า มิตร รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน ต้นๆนะ หกพัน ต้นนะคะ ได้เครื่อง หนึ่งจุดห้า มิตรเอาไปใช้เลย ข้อดีของรถคันนี้หนูบอกเลยนะคะ ฟังก์ชันเนี่ยมันครบจัดเต็มมากๆนะคะ ราคาประหยัดด้วย แอร์แบ็กมีทั้งหมด สอง ใบ พวงมาลัย multifunction ตัวจอวิทยุนะคะ จอกว้างมากนะคะ แล้วก็เป็นจอที่เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay นะคะ กล้องถอยด้านหลังพี่ๆจำได้ไหม มาแสดงผลตรงนี้เลยนะคะ ตัวแอร์นะคะ เป็นแอร์ปรับ ดิจิตอล auto ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังไปแล้วเรียบร้อยนะ ไม่ใช่เบาะผ้านะคะ คันนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กว่าบาทนะคะ ซื้อสด สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เป็นตัวมิดนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ โฉมมิดก็คือเป็นโฉมที่รองท็อปนั่นแหละ ออปชันฟังก์ชันต่างกันนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ท่านไหนสนใจนะ คันนี้ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะ สนใจติดต่อมาหาทรายได้เลย ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด นะคะ โอเค ขออนุญาตแวะไปที่แฮชแบ็กสักหนึ่งคันนะคะ คันนี้สวยน่าใช้มาก ถูกอกถูกใจวัยรุ่นแน่นอนนะคะ มีช่วงหนึ่งเป็นกระแส ดุเดือดมากสำหรับ City Hatchback คันนี้นะคะ คันนี้เป็น Honda City Hatchback พัน Turbo นะคะ เป็นตัว เอส วี นะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ warranty ศูนย์ยังไม่หมด และที่สำคัญคันนี้เลขไมล์น้อยมากนะ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเอง ฟังไม่ผิดนะคะ ไมล์ ห้าหมื่น กิโล กล้องหน้าคันนี้มีติดไปให้แล้วนะคะ ได้เป็นสีเทาแลมโบ ตัวล้อเนี่ยคือเป็นล้อทรงเดิมโรงงานเลยนะคะ สกงสเกิร์ตมีติดไปให้ครบๆ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ สภาพสวยงามสวยเงามากนะคะ ขออนุญาตเคาะให้ฟังเสียงสักนิดนึง นะ เสียงก้องกังวานจัดๆนะคะ เสียงก้องกังวานมาก ขอ firm เลยเทาแลมโบแท้ เทาแลมโบเดิมแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ท่านไหนสาวก Honda เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ฟังก์ชันเขาค่อนข้างที่จะครบครันทันสมัยสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Engine Start นะคะ พวงมาลัย Multi Function รับสายวางสายโทรศัพท์ต่างๆนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แอร์แบ็กมีทั้งหมด สอง ใบ ขวา หนึ่ง ใบ ซ้าย หนึ่ง ใบ จอวิทยุด้านหน้าตรงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่มาก กล้องถอยมีไปให้ได้ใช้มาแสดงผลตรงนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ตรงคอนโซลเกียร์นะคะ ปุ่ม Econ นะคะ ก็คือประหยัดน้ำมันเนาะ แล้วก็ปุ่ม Auto Start Stop คันนี้ก็มีไปให้ได้ใช้เครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบ ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะคะ ยังมีปุ่ม Auto Start Stop ให้ได้ใช้อีกนะคะ ท่านไหนสนใจนะ คันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาด ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ปลายๆถึง เก้าพัน บาท ซื้อสด สี่แสน เก้าหมื่นเก้าพัน สำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ ป้ายแดงช่วงนั้นรอของนานคุณอย่าเสียใจนะคะ มาที่นี่แล้ว มีคนขาดทุนให้คุณแล้วนะคะ ราคาวันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ปลายถึง เก้าพัน ต้นๆ สนใจติดต่อมาหาทรายได้เลย ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด นะคะ อ่ะ ขออนุญาตมาที่แจ๊สอีกสักหนึ่งคันนะคันนี้ทะเบียนสวยมาก เจ็ดหกเจ็ด นะคะ คันนี้เป็น Honda Jazz นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า เอส วี นะคะ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เลขไมล์คันนี้เพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ขอแจ้งนิดนึง คันนี้ได้อัตราดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีเกินปีนะคะ ท่านไหนสนใจนะ คันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ สี่สี่เก้า ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ เจ็ดพันแปดร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ ประมาณนี้เนาะ สนใจติดต่อมาหาทรายได้เลยนะคะ โอเคนะคะปะ ในด้านหน้าตรงนี้นะคะ ที่ทรายทรายลืมถ่ายให้ดูนะ ตัวมิดนะคะ ตัวมิดที่ทรายถ่ายให้เมื่อกี้นะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ไฟตัดหมอกก็มีติดไปให้นะคะ โอเค ไหนไปดูโซน Altis กันหน่อยนะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ ที่นี่เนี่ย Altis เนี่ยตั้งแต่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ยาวไปจนสุดนู่นเป็น Altis ทั้งหมดเลยนะ ไม่ได้ล้อเล่นนะคะ ของแท้จริงๆนะคะ คันนี้นะคะที่นี่นะคะขาย Altis เนี่ยกว่า ห้าสิบ คันกันเลยนะคะ เฉพาะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีประมาณฝั่งละสิบ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังรวมกันสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ได้นะคะ เดี๋ยวพาชมนะ ขออนุญาตไปที่คันที่คิดว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดเลยละกันนะคะ อ่าขออนุญาตมาที่คันนี้ก่อนละกันนะคะ ไม่ไม่เอาคันนี้ไม่สวยนะคะคันนี้ อ่ะคันนี้โอเคนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์น้อยมาก หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลนะคะคันเมื่อสักครู่เนี่ยราคาอ่า เท่านี้แหละแต่ไมล์แสนหกนะคะ อยากจะให้ดูคันนี้มากนะคะ คันนี้ได้เป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ สภาพสวยงามสวยเงา รุ่นนี้ Airbag มีทั้งหมด เจ็ด ใบไปแล้วเรียบร้อยนะคะโฉม minor change นะ Airbag เจ็ด ใบ ได้เป็นปุ่ม Engine Start นะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอน รถในงานประวัติศูนย์ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบหก กิโลนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ คันนี้คือบอกเลยว่า ความปลอดภัยเนี่ยคือดีเยี่ยมเนาะ Airbag เจ็ด ใบนะคะ เน้นการใช้งาน เน้นการขับขี่สภาพ สมรรถนะในการขับขี่เนี่ยคือดีสุดๆนะสำหรับคันนี้ ในเรื่องฟังก์ชันอาจจะไม่ได้มีมากเท่าไหร่ ความประหยัดน้ำมันก็ถือว่าโอเคนะคะ สมเหตุสมผลกับตัวเครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะ ด้านหลังนะคะ รุ่นนี้จะยังไม่มีช่องแอร์นะ แต่จะเปลี่ยนเป็นที่ชาร์จแบตให้นะคะ รถซีดานสี่ประตูนั่งด้านหลังค่อนข้างที่จะสบายนะคะ ช่องว่างระหว่างเบาะหน้าแล้วก็เบาะหลังเนี่ยคือรู้สึกว่าจะกว้างมากนะ ถ้าเปรียบเทียบนะคะ ถ้าสมมติเน้นเดินทางกันไปเป็นครอบครัวแนะนำรถสี่ประตูจะดีกว่านะคะ แล้วก็ช่วงเก็บของด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกสุดใจเลยสำหรับ Altis นะคะ นี่ลึกจริงนะคะ ไม่ได้โม้ลึกจริงนะคะ ก็คือคนสามารถเข้าไปนอนได้เลยนะคะสำหรับ Altis คันนี้นะลึกมากนะคะ เข้าไปข้างในนู่นเลย ท้ายเดิมแน่นอนดูยังไงนะคะนี่นะคะ ช่วงท้ายเวลาประกอบรถจากศูนย์นะก็คือตรงนี้เป็นโครงหลักเนาะตรงนี้เป็น body ด้านนอกพับเข้าปุ๊บแล้วก็เย็บติดนะคะ มันจะมีร่องรอยการเย็บจากศูนย์อยู่ ถ้าสมมติเคยชนปึ้งเข้าไปแล้วเคาะออกนะคะไอตัวเม็ดอาร์คคมๆกลมๆสวยๆเนี่ยคือมันจะไม่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ช่วงฝาท้าย อ่า <coughs> หมุดน็อตต่างๆ ไม่เคยมีการขันไขมานะคะ ตะเข็บเนี่ยตะเข็บคือไม่เคยมีการเอ่อเคาะซ่อมเลยนะคะ เป็น ตีเป็นจีบพับจีบคู่แบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยงามสวยเงาคือพามาดูกันแบบนี้เลยนะว่าคันนี้ไม่เคยมีการเคาะไม่เคยมีการซ่อมแล้วบอกวิธีการดูด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ เอาติดคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน เจ็ดพันหนึ่งร้อย ได้นะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะคะ สนใจสามารถติดต่อมาหาทรายได้เลย ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด นะคะ สวยมากเอาติดที่นี่นะคะ ส่วนมากเนี่ยเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการซะส่วนใหญ่นะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยได้นะคะอ่าเพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยคือ อึถึกทนเนาะมัน service ไม่แพงนะคะ ไม่จุกจิก บริษัทก็เลยเลือกที่จะเอาแบรนด์นี้ไปใช้งานนะคะ ยกตัวอย่างพี่ๆแท็กซี่เนาะขับไปเป็นล้านกิโลนะคะ รถยังใช้งานได้อยู่เลยนะคะ ถ้าไหนสนใจนะคะ Toyota Altis นะ ไม่ว่าจะเป็นโฉม Minor Change นะคะ หรือว่าจะเป็นโฉม New สามารถติดต่อมาหาทรายได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด นะคะ โอเคสำหรับโซน B นะคะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตกลับหลังหันไปให้ชมนะคะ ลึกไปจนสุดนู่นเลยนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับโซน B นะคะ รอบหน้านะ เดี๋ยวอาจจะพาไปโซนโน้นโซน C รถครอบครัวรถตู้ต่างๆนะคะ ท่านไหนสนใจอยากจะพาให้พาไปชมนะคะทรายฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกันเนาะโอเคประมาณนี้นะคะส่วนถ้าท่านไหนสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ